สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านมิกกี้มิกกี้คือร้านทุกอย่าง สิบ บาทนั่นเอง คือแบบว่าซื้อทุกอย่างในร้านเลยอ่ะ สิบ บาทแบบงั้นเราเหมาหมดเลยแล้วก็จ่ายแค่ สิบ บาทได้ของหมดทั้งร้านเลยป่ะ
ไม่ขำไม่ขำ <laughs> อันละสิบบาท
เป้าสามบีมุกมาตั้งนานมุกนี้ อันนี้คือเป็นแบบอันละสิบบาท มีของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย
เหมือนเหมือนสับเพลงไหมเฮ้ยนี่เนี่ยเหมือนสับเพลงนะ ได้ไหมจะได้ไหม
ไปไปไปเดิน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  กิบเยอะแล้วอ่ะ
ไม่หวั่นไม่ไหวไอ้นี่ไอ้แบบเนี้ย
ตั้งทุกอย่างสิบบาทจริงจังวะคะ
ไอ้แบบเนี้ย
ทุกอย่างสิบบาทจริงไหมแม่
พิมพ์ เออ น่าจะจริงมั้ง
ไม่อยากได้อะ
ได้ได้เอาเลยเลยเอาเลย
อ๋อได้ค่ะ
ลูกสติกเกอร์อ๋อสมุดนี่เธอซื้อไปเยอะเธอซื้อไปเยอะแล้วนะ
อยากได้สมุด
แล้วมันมีพวกสติกเกอร์
ปะปะปะ เทป
อันแต่มันมันเป็นเทปแบบมีหัวตัว
เต็มเลย
มีแต่ตัวด้วยป่ะเห็นไหมเหมือนกระสืออะให้แต่งตัว
อ๋อน่ากลัวมาก
<laughs> คือมันเอาแบบอื่นดีกว่าแบบอื่น
อ๋อไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะนึกว่าเป็นเทปน่ารักน่ารักปะปะ เดินเดินเฮ้ยนี่ไง อยากได้ไอเนี้ยแต่ว่ามันมันดีหรือเปล่าอ่ะ
คืออะไรครับ
ไม่รู้เลยอะ
มันคือเป็นแบบ sponge แบบ
ระวังนะเดี๋ยวมันเป็นหน้าสิวหน้าขึ้น
เออนั่นน่ะสิ
อ๋อที่แต่งหน้า
สิว
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
มันคือที่กด
ที่กด oh my
ที่แค่จะหูอ่ะ
สิว
gosh
<laughs> ที่กดสิว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่กดสิว
ไม่ใช่เอ๊ะที่คาดหูเหรอ
ไม่ใช่
ที่ที่อะไรอ่ะ
มัน double head design clean acne
เออ ที่กดสิว นี่อะไรลูก
เฮ้ย อันนี้เป็นเซตแบบเล็บ
เอาทาเล็บทำเล็บแล้วทีเนี้ย เล็บเท้าเวลาทาแล้วมันชอบมาติดกันใช่ป่ะ
อ๋
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วก็ต้องเสียบไว้ให้มันอ้ามันจะได้แบบไม่ไม่เลอะอ้าวจริง
อ <laughs> จริงเหรอตลกอะ จริงจังปะคะ
ไม่เคยเห็นหรอ
เฮ้ยนี่คืออะไรอะโชก
จิ๋วเชื่อด้วยคุณแม่จิ๋วเชื่อด้วย
มันจริงๆ เราไม่ได้หลอกอยู่แล้ว อันนี้อะไร
คุณมีน้ำหอมด้วยสิบบาท
facial mask
อ๋อ อันนี้มันเป็นแบบ แบบฟูแล้วเย่ อ๋อยอันนี้คืออะไรอะ toe corrector อ๋อ แบบหนังแตกงี้เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ พันให้มัน นิ้วมันไม่งอหรือเปล่าหรืออะไรวะ
ไปต่อเล็บ
ไม่เข้าใจ
อันนี้คืออะไรอะ body make stable center of gravity
ทำให้ขามันไขว้กัน
ตลกแล้วมัน ตลกแล้ว อยากได้ใบสีฟันนี้พ่อแม่ลูกน่ารักนะโตขึ้นหนูมีแฟนกับลูกหนูจะมาซื้ออย่างนี้
อืม
อันนี้เป็นของใช้แล้ว
อันนี้คืออะไรอะคะ
ไหน
ที่หนีบ
ที่หนีบถุงขนมอะไรอย่างงี้ปะ
หนีบป้ายหนีบอะไรเงี้ยเอาแรป
หนีบเออที่หนีบ
อันนี้คืออะไรคะ
พายใช้
ที่หนีบ เนี่ย ที่หนีบขนมถุงขนมไง พิมพ์เวลาพิมพ์กินขนมไม่หมด
อืม
พิมพ์ก็หนีบไว้
เอาไปใส่สลามหนูดีกว่าสิบบาทเอง เฮ้ย เอาสิเอาเอา
อุ๊ย
มันเหมือนกัน
ขอโทษ
แล้วนี่ไงคุณแม่ไว้ไปใส่ของขวัญเหรอ
ไว้ใส่ถุงกล่องของขวัญ เนี่ย สมมติเอาของขวัญใส่ถุงแล้วก็ใส่ฟูๆน่ารักน่ารัก
เฮ้ย
นี่ไง
สลามเหรอ
น้ำลายเอเลี่ยนหรือเปล่า แบบเนี้ย
คริสตัลมัดก็คือเป็นสลามนั่นแหละ แล้วก็ทำเป็นสีแบบใสรุ้ง
ว้าว เอานี้อันหนึ่งเดี๋ยว
เลือกใหญ่
นี่สีนี้
ดูดิ
เฮ้ยจิ๋ววันนี้จิ้มได้จริงไหมอ่ะเดี๋ยวเราจิ้มสิ
มันคืออะไรอ่ะอ๋อจิ้มแล้วมันงับใช่ไหม
ไอ้นี่ไง ฟันจระเข้
อุ้ยแต่มันงับเบาๆ
เฮ้ยดีนะเอาไปเล่นไหม
ไม่ดีไม่ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะโวคาโดด้วย
พี่จะคงได้ตอนนั้นเลยจิ๋วเอา
เฮ้ย happy มากอะที่นี่ดีนะ
เอาตะกร้าไหม
เอาค่ะ ขอตะกร้าหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาให้ลูก
เฮ้ย ตลอดเลย
glow hair pin เห็นไหมที่มันแบบไว้ใส่แบบ glow in the dark อะ
ลาย เสือเหรอ
ไว้ชอล์กเอาไว้ทำอะไรอะ เฮ้ยหนูจะไปแขวนไว้หน้าห้องแล้วแบบ do not disturb อย่างเงี้ย
ไว้ชอบปลาไม่ชอบปลาชอบ dark choc
ขอบคุณนะ ชอล์ก นี่มันระบายสีแล้วก็มีเพชรให้ติดด้วย
ลูก
อ๋อ ระบายสีกระเป๋าผ้า
แต่ลายมันเป็นเด็กน้อยนะ
อ้าว เฮ้ย scratch อะที่มันขูดขูดอ่ะ
โอ้มันเป็นแบบกระดาษสีดำแล้วพอ
ใช่ค่ะ
ซื้อไปแปะเพื่อน อันเนี้ยน่ารัก อันนี้อันนี้ก็น่ารัก
แปะเพื่อนเหรอ
สุด อันอันนี้ก็น่ารักพิม
ถ้าแปะแปะเพื่อนแนะนำนี้จิ๋ว
เฮ้ยไม่ใช่นะตุกจิก
ตลกค่ะ
อ่าช่วยถือมา
เอาไปเยอะเลยอ่ะ เพราะว่าหนูแบบรักเพื่อนมาก
อันละสิบอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะ ในเนี้ยมันมีอีกหลายอันนะ
โอ้
อ้าวจริงเหรอ
ใช่เนี่ยม
เอาไม่เป็นีไรเอาไปแปะทั้งโรงเรียนเลย
เยอะ
ไม่แบบเพื่อนคนนึงแปะหลายๆอันไงโชว์ความรักเยอะๆเอาแค่นี้พอค่ะ
อันนี้เล็กไป
นี่อันนี้แล้วอันนี้
แล้วอันนี้มันใกล้กันใกล้ๆไหม
ไหนคะ
อันนี้มันสวยเหรอลูก มันลายจุดๆหรือว่าสวยดี แต่อันเนี้ยสวยอันนี้สวย
ก็เชยดีอ่ะอันเนี้ย
เออ มันไม่สวย
งั้นเก็บเก็บเก็บ
อันนี้สี่อันเพราะว่าในอัน
เอาสี่อันพอก็ได้
ในหนึ่งอันเนี่ยมีเยอะมากเลยเห็นไหม
จริงเหรอคะ
จิ๋วมันมีระบายระบายถุงผ้าชอบไหม
เออ
เห็นแล้วมันลายแม่บอกมันลายเด็กไป
ลายมันไม่สวย สิบบาทเดี๋ยวซื้ออันเนี้ยไปให้พี่โชคกับนัชชาคนละอันน่ะมันแบบ
เขาเล่นเหรอ
ขูด เฮ้ยเด็กชอบเนอะใช่ไหม
หนูว่าไม่รู้อ่ะ
นี่ว่าจิ๋วชอบนี่แน่เลยใช่ไหม
เฮ้ยที่มันระบายสีมาทำอะไรคะ
ระบายสีหมา เนี่ยมีเยอะมาก
จะเล่าให้ฟังวันก่อนนะที่หนูไปแบบไปทัศนศึกษากับเพื่อนใช่ไหมแล้ว paint เป็นโอ่งอ่ะ
อืม
วินนี่มันเอาไปคาบ แล้วตอนแรกมันยังไม่แตกหรอกนะมันคาบแล้วมันวิ่ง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 แล้วแม่ดูใช่ไหมเหมือนมันแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วมันทำตกออกจากปากเพลงปูนกระจายเต็ม
อ๋อจะบอกว่าแปะแม่
ไม่ใช
วันก่อนเด็กจิ๋วไประบายสีแบบเนี้ยเป็นบ้านอ่ะตั้งหลายร้อยเลยแต่ซื้อยี่สิบบาท
่ เฮ้ยป้าอยากระบายอันนี้
เอาสิเอาเลยเอาเลย นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวระวังวินนี่บินไป
เฮ้ยไม่น่ารักไม่น่ารัก นึง
หมาหมาน่ารักสุดแล้วหมา
ไม่หมามันระบายเป็นสีสันยากอะค่ะ
นี่ว่าจิ๋วเนี่ยเป็นบ้านเลย เอาไหม
เอ้ยน่ารักเอาเอาเป็นบ้าน เอาเป็นอันนี้ด้วยเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้น่ารักดี เห็นไหม
ซื้อหลายอันเลยเหรอ
เอาแค่นี้ก็ได้ค่ะ
นี่อะไรกันแม่
เออซื้อไปให้พี่โชคกับน้องชายคนละอันแต่นี่ของพิมพ์
เขาเล่นจริงเหรอถ้าแม่จะซื้อแม่ซื้อสลามให้เขาดีกว่ามั้ง
เด็กชอบแหละ เขาชอบ
เฮ้ยอยากได้อันเนี้ยยางลบแบบแบบอันนี้หนูตอนนี้หนูทำอย่างเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูยังมียังลบเป็นก้อนๆอันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยมันลบ
มันลบไม่ค่อยดีมั้งอันเนี้ยจิ๋ว
ไม่แต่มันสวยไง
ยาก
ตาตามใจ
เฮ้ยแล้วอันนี้ที่มันเป็นแบบยางลบแล้วมัน
มันไม่ใช่ยางลบ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่อันนี้มันลบยากพิมมันเป็นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยลบยิ้ม
เออหนูชอบหนูชอบ มันสิบบาทเองแม่มันสวยดีปะปะ
อ๋อเอาออกมาแล้วมาใส่ชุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อ๋อตุ๊กตากระดาษเหรอ
เออเหมือนที่เราชอบเล่นตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่ น่ากลัวเหมือนเรื่องยากลับบ้านอะ
แล้วนี่คืออะไรจิ๋วนี่
ไม่รู้อะค่ะ ฮะ
แปลกมากคืออะไร ดูไม่ออกเลยนะ
โรยอะไรอะไม่น่าใช่นะ ซื้อวันวาเลนไทน์นี้ซื้อไปให้เพื่อนอะสิบอันละคนละสิบบาทวาย
ตลกไหม
พี่ มีสติกเกอร์แบบเป็นม้วนงี้ด้วยอ่ะ
วาย
สติกเกอร์วาเลนไทน์ นี่อันนี้น่ารักนะดูดิมัน
เออดีไหมจิ๋วเป็นเป็นม้วนเลยถือง่าย
เป็นม้วนเลยถึงง่ายแล้วก็ดึงออกเป็นม้วน
เออ
แล้วลายนี้น่ารักด้วยเห็นไหม
อ่าอันหนึ่ง
มีหลายเอ้ยมีหลายลายมาเลือกก่อนมาเลือกก่อน มันมีหลายลาย ไม่เหมือนกันเหมือนกัน
มันเหมือนกัน
เอาปะเอาอันนึงเนาะ
เอาอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันเล่นๆเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันคือแทททูหรือเปล่า
ไอยอันนี้ไม่เหมือนลูกอันนี้มันจะเป็นแบบนี้ล้วน ไม่รู้อ่ะ
ใช่
หนูเอาแบบรวมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาแบบรวมอันนึง
เพื่อนนี้ไปด้วยเป็นเพชรดีเพื่อนจะได้จำว่าของเราไม่เหมือนคนอื่น
เอาสีชมพูหรือสีฟ้า
สีฟ้า เราสีชมพูดีปะ
เออสีชมพูสิ
สีชมพูสิวาเลนไทน์
หัวใจสีฟ้าแปะมันเหมือนเสื้อเลย
เอ้ย
<laughs>
อันนี้มันไว้ทำไม่อันนี้ไม่ใช่แทททูหรอกลูกเอ้ยใช่เปล่า
ตลก ใช่ เนี่ยแททท
อ๋อที่เขาเอาไว้ติดหน้าอย่างงี้
ู ใช่เป็นอย่างนี้ไงทำมาฮิต
กำลังฮิต
ติดเพื่อ
โย
แต่บาง
แบบสวยๆเหมือนแต่งหน้ากันอะ
แต่ที่เห็นนะมันมันไม่ได้เป็นลายอย่างงี้นะมันจะเป็นแดงๆจึงเออเขากำลังฮิตแบบ
เหมือนเพนหน้าอย่างเงี้ย
ติดแทททูตรงจมูกตรงนี้ตรงนี้
นี่ฉัน
เหรอ
เออ
ตาม
อ๋อตะเกียบเอ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะอ๋อที่พับดาวเว้ยพิมพ์
อ๋อกระดาษพับดาว
นี่ไงกระดาษพับดาว
กระดาษพับดาวป้า
เป็นรูปเป็นนี้ <laughs> อย่าเลยตอนนั้นมีเยอะแล้วก็ไม่ได้ใช้
ตอนนั้นมีเยอะแล้วก็ไม่ได้ใช้ปะ กลับไปเนี่ยเมื่อกี้หนูเห็นน้อง
เนี่ยไอเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีใครให้พับให้แล้วนี่
<laughs> ไม่เคยพับให้ใครอยู่แล้วใช่ไหม
พับให้ตัวเอง
นี่คืออะไรหยิบไปอะไรไปอ่ะ
ยังลบ
ยังลบค่ะ
ยังลบมันเป็นลูกขนมอ่ะ
อันนี้แหละ ไปเดิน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 
น่ารักจังเลยดูดิ เดินไปสิเดินไปสิแม่ขอดูของแม่บ้างนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อไฮไลท์
อ๋อไฮไลเตอร์เหรอแต่เป็นสีทอง
แต่ทำไมสีเออทำไมสีเนี้ย
ก็เป็นไฮไลเตอร์สีทองไง
อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วกาว
เฮ้ยอยากได้กาวอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบ
น้ำน้ำเหรอ
ใช้ดีดีอ่ะ เอานี้ได้ไหมคะ
มันปิดตรงที่มันอยู่สิมันอยู่ตรงไหนป้าดูร้านนี้ดิมีถ้วยน้ำชาไหว้เจ้าด้วยอ่ะ
เฮ้ยเขาขาย
ไม่จบทำไม
ไม่ใช่เอามาให้ดูเฉย
ลูกโป่งน้ำจิ๋วยังเล่นอีกเหรอ
ๆเมื่อก่อนชอบมาก
อยากเล่นอยากเล่นหนูจะไปเล่นกับเพื่อนทำไปซื้อเล่นกับเพื่อน
เดี๋ยวรถที่โรงเรียนหนูจะมีสายยาง
เออเขาต้องเอาใส่สายยางนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเล่นบ้านเราอะไรอย่างงี้สิใครมันจะไปเล่นที่โรงเรียนอ่ะ
หืม
เฮ้ยอยากได้อันนี้นะจริงๆแล้วอะแต่ว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไหน
มันดูสวยดีอ่ะ
ไม่เอา แม่มี
เฮ้ยแม่
กอกเกิล เอามาใส่งาน อันนี้อะไรอะป๊า
นิ่มนวดนะ
อ๋อ เหมือนที่พิมเขาซื้อไปเหรอ แล้วอันเนี้ยเป็นไก่ คืออะไรอ่ะอ๋อ
ที่ลอยลูกปัด
เหมือนกับเป็นเซต ดี ไอ วาย ให้เอามาร้อยอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วอันเนี้ยอะไรอ่ะ มีอะไรที่งงๆหลายอันเนาะ อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ อ่ะปามีอะไรอีก ให้ถ่ายว่ากี่บาท ไปไปมามาชิ้นละสิบก็เยอะเหมือนกันนะ
ห้าร้อยเหรอ
ซื้อเพียบเลยเนี่ยดูดิ อะไรก็ไม่รู้เจ็บ
สามร้อยจิ๋วหนูหยิบมั่วเลยอะไรไม่รู้เนี่ยฮะ
<laughs> เฮ้ย อีเม็ดเม็ดนี่เอามาทำอะไรลูก
เอามาใส่สลาม
ใส่สลาม
อ๋อ
สองร้อยสิบบาทครับ
อืม
ได้มีแต่ของไร้สาระอะไรนะเด็กๆนะ
<laughs> สองร้อย เดี๋ยวนะ เป๊ะ
ได้สาระตรงไหน ได้แล้วค่ะของไร้สาระของเด็กจิ๋ว yes โอ้ยหนักเลยนะซื้อเยอะมากอะ